Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometime.
มาดูสูตรไข่อบเกลือกันนะคะ ขั้นตอนการทำง่ายๆค่ะ เราก็ล้างไข่นะคะ ให้สะอาดนะคะ ล้างไข่ให้สะอาดใช้สกอตไบรท์ถู ล้างไข่ให้มั่นใจว่าสะอาดทุกฟองนะคะ แล้วก็ใช้ต้มกับหม้อหุงข้าวนี่เลยค่ะ ใช้หม้อหุงข้าวทั่วไปนะคะแล้วแล้วแต่ขนาดใหญ่ของหม้อ อย่างบ้านพี่จิก็หม้อก็ต้องใหญ่หน่อย เพราะว่าต้มทีละหลายฟองนะคะ ก็ใส่น้ำให้ท่วมไข่นะคะ แล้วก็ใส่เกลือไป ถ้าไข่สามสิบฟองก็ใส่เกลือไปสองช้อนชานะคะ ไปในในในหม้อหุงข้าวนะคะสองช้อนชา แล้วก็ต้มจนแบบว่ามันน้ำมันแห้งเหมือนกับต้ม อ่าเหมือนหุงข้าวนะคะทำไมต้องใส่น้ำให้ท่วมไข่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไข่ต้มนานนะคะ เนื้อไข่แดงจะอร่อย ถ้าคุณที่กินไข่แดงนะคะ ถ้าคนที่ไม่กินไข่แดงไข่ขาวจะเด้งดึง หลังจากนั้นพอน้ำแห้งแล้วก็กดเป็น นึ่งอะค่ะ กดอุ่นอะนะคะ แต่ถ้าเป็นหม้อบ้านพี่จิก็จะเป็นอุ่นทิพย์ที่มันเป็นปิ้งไปเลยนะคะ ทีนี้ไข่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมจะมีคราบเกลือเกาะนะคะ คราบเกลือเกาะ คราบความไหม้ของหม้อหน่อยๆนะคะ อันนี้แหละค่ะ แล้วก็พอเรากินอะนะคะ อ่าพี่จิตแกะให้กินให้ดูเลยนะคะ เนื้ออ่าเปลือกอะค่ะ เห็นไหมคะ เปลือกจะร่อนมากนะคะ เปลือกไข่จะร่อนมากค่ะ อ่า แล้วก็สีไข่ก็จะอยู่สีแบบออกดำๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้มนานไม่ได้ขาวแล้วก็ อ่า ไหมคะ ไข่ขาวก็จะเด้งดึง อร่อยมากนะคะ ไม่เข้าใจวิธีสูตรต้มไข่ อยากทักโทรมาก็อีกทีหนึ่งก็ได้จ้า หรือทักแอดนะคะ แอดโค้ชจิตปิยวันค่ะ ไข่อบโกเด้งดึงนะคะ สร้างกล้ามเนื้ออร่อยค่ะ ถ้าลดไขมันก็อย่ากินไข่แดงเยอะนะคะวันหนึ่งฟองถึงสองฟอง แต่ไข่ขาวกินได้ถึงสิบฟองนะคะ
Seeing eyes of mine.